ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการFLUKZA TV เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะแสดงค่า ไอ้นี่นะครับ ความเร็วของเน็ตนะครับ ก็หาโหลดได้ตามPaystor ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูชื่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับผม นี่ครับก็ชื่อ Speedtest.net นะครับ .net นะครับ ก็นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตา นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้กดเปิดเข้าไปเลย นะครับ กดเสร็จมันก็จะหาเซิร์ฟเวอร์ให้เลยนะครับ ไม่ต้อง root นะครับ ไม่ต้อง root เริ่มการทดสอบนะครับ ก็นี่นะครับ ping ถ้ามันจะครบตรงนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย นะครับก็มาดูนะครับ ผมปรับเป็นค่า KB R KB net KBS นะครับ ไม่ใช่ Mbps นะครับ ก็นะครับก็ถือว่าเน็ตกากนะครับอย่างนี้ ก็นะครับ นี่นะครับเน็ตกากมาก เดี๋ยวมาดูค่าอัปโหลดกันนะครับ ค่าอัปโหลดก็ อยู่ที่ 19 นะครับ ก็พอทำอย่างนี้เสร็จนะครับ ถ้าอยากดูก็กด ไปที่ผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ กดไปที่เวลานะครับ แล้วมันก็จะมี การ test ล่าสุดนะครับให้กดไปอันบนสุดนะครับ มันก็คือการ test ล่าสุดนะครับ กดไปปุ๊บมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือค่าดาวน์โหลด นี่ก็คือค่าอัปโหลด ping ผมก็อยู่ที่ 27 นะครับ หาตำแหน่งเซิร์ฟเวอร์ก็ มันก็จะหาเองนะครับ การตั้งค่านะครับ ถ้าจะแสดงความเร็วนะครับ ผมจะเลือก Mbps หรือ Kbps ก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือก KBS นะครับ ก็นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมFLUKZA TV ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บายครับ กด Subscribe และแชร์กันด้วยนะ